วันนี้เป็นช่างเองครับ ช่างหรือช่างอะไรเนี่ย ดูดูแล้ว ช่างซ่อมหรือช่างรื้อนอ
แล้วสีอะไรอีก สีก็จะได้ถ้าสีฟ้าก็จะได้จากคราม
จริงจัง
ครามนี่เป็นอะไรต้นไม้เหรอ ครามก็เป็นใบไม้แต่ไม้ไม่แบบมันไม่ใช่ไม้ยืนต้นมันเป็น ไม้เล็กๆครามเหรอ เออใบครามเอาครามมาก่อมันยาก
จริงจังมากเลยค่ะ
เออ แล้วสีอะไรอีก มีแค่สามสีสี่สีเหรอสีแดงสีเหลือง
โอ้โหไฟมาแล้วนะ
สีฟ้าได้จากคราม
จะติดไฟแสงสีมั้งนี่ มันหมอลำ
นะ สีดำก็ได้จากอันนี้ไง
โอ้ ไหนทดสอบดิ
ลูกมะเกลือ
เออโอ้โห
ลูกมะเกลือ
เอาไฟกลางด้วย
ดำได้จาก
นี่นี่เอาไฟนี่นี่ดิ นี่นี่เอออย่างนั้นอย่างนั้นเออ เออเออ อืม
ถ้าสีม่วงมันก็ได้จากไอ้นี่แหละแต่ว่ามันยาก สีม่วงได้จากอะไรจากพยามกำมะหยี่เหรอ ไม่สีม่วง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ ได้จากไอ้ ใบอัญชันดอกอัญชัน
จะเสร็จง่ายหรือเปล่าเนาะ ขี่เองซ่อมเอง
หนูไปซื้อผ้าเทปบานมองเลยนะ
เต็บอยู่ไหนวะวันนั้นวะ โนะ อะพ่อบอกอะไร
มองมีผ้าเทปเปล่าวะ
บ้านอมองที่ไหนจะขายพระเทพ พระเทพมาทำไม
พันสายไฟ
นู่นบ้านลุงน้องเธอนั่นมี
ผ้าไหมจะมีทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะ
โนไปถามพี่จันดูมีพระเทพไหม
เส้นยืนก็เป็นไหมเส้นพุ่งก็เป็นไหมหมดทั้งหมด
พระเทพ ผ้าผ้า ถามมาพ่อ
ผ้าเทปพันสายไฟ
พระเทพปันสายไฟอ่ะ ตอนนั้นของเราอยู่ตรงไหนเนาะสีน้ำเงิน
ไหมบ้านมีไหม